คอร์สโอมากาเสะที่ผมจะมากินในวันนี้นะครับผมหัวละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมเป็นกล้าม lobster ที่ใหญ่เท่าน่องไก่ครับทุกคนคือแบบเด้งมากอ่ะดูดิซึ่งเป็นวัตถุดิบรวมจากทั่วโลกจากยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นเป็นโอมากาเสะที่แพงที่สุดในชีวิตเลยนะครับนี่คือหัวเห็ดทัฟเฟิลนะครับทุกคนขาหมูบ่มสี่ปีที่มีราคาแสนกว่าบาทเฮ้ยเป็นเมนูที่ละมุนมากอูนิเน้นๆ อืมร้านนี้นะครับผมเป็นร้านโอมากาเสะที่ผมอยากมาที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือร้านนี้เลยครับ Meruto Sushi นะครับทุกคนนี่มาครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปหาเชฟกันเลยดีกว่าครับว้าว
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่เชฟอาร์มใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเชฟอาร์มครับ
โอ้สวัสดีครับผมโอ้ยผมตื่นเต้นมากจะบอกว่าผมเป็น เอฟ ซี เชฟอาร์มตั้งแต่พี่หม่อมถนัดแดกไปกินที่บ้าน
ครับ
เมื่อหกปีที่แล้วเป็นไงผมจำแม่นไหมผมนั่งตรงไหนฮะโอเคครับ
นะครับนั่งได้เลยครับตรงนี้เลยครับ
ผมมาครับผมตื่นเต้นมากฮะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าฮาราบล็อกครับส่วนท้องกลางลำตัวของ bluefin tuna ยักษ์มีอากามิมีชูโทโร่แล้วก็มีโอโทโร่ครบทั้งสามส่วนเลยเดี๋ยวจะให้คุณ BANKII เป็นคนประเดิมแล่เปิดชิ้นเลยครับ
โอ้โหต้องล้างมือนะฮะ
ครับ
คอร์สโอมากาเสะนะครับที่มาแล้วต้องทำเองกินเองครับผม
เดี๋ยวมีดที่จะให้ใช้แล่วันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับอันนี้คือมากุโรบิกินะครับหรือว่ามีดที่ใช้ตัดปลาทูน่าโดยเฉพาะ
ครับผม อ๋อ มาครับแล่ทูน่า bluefin นะครับชิ้นนี้เป็นหมื่นนะครับผม
จากตรงนี้ไปนี่เลยครับรูดทีเดียวเอาให้ขาดเลยฮะ
โอเค
คมมากเลยนะครับฝีมือดีมากอากามินะครับ
ง่ายมากเฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้ออกแรงแบบตัดเยอะเลยนะแค่แบบปาดไปเงี้ย
ถัดมาเป็นชูโทโร่นะครับตัดยากนิดนึงเนื่องจากข้างล่างเนี่ยนะครับจะเป็นหนังปึ๊บ ขยมขยมมานิดนึงอ่าได้ยินเสียงแก๊บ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 เนี่ยครับเดี๋ยวหนังก็จะขาดนะครับ อ่าชูโทโร่นะครับจะเป็นส่วนที่เป็นก้ำกึ่งระหว่างมันกับแดงสองสี
เรียบร้อย
two-tone นะครับ
ครับผมอีกอย่างหนึงคืออะไรนะ
โอโทโร่ครับ
โอโทโร่นี่คือ signature เลยนะผมของตัวนี้จบคอร์สนี้ผมไปเปิดโอมากาเสะเองได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ อ่าโอ้โหทีเดียวขาด
เรียบร้อยฮะ โอโทโร่นี่เป็นโอมากาเสะฝีมือตัวเองนะครับผม ครับต่อไปก็เป็นหน้าที่ของพี่เชฟอาร์มนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เชิญเชิญนั่งทานได้เลยครับนี่จะเป็นน้ำส้มยูสุที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ขายมาหกปีแล้วครับ
อ๋อ หกปี
สั่งมาจากจังหวัดฟุกุโอกะนะครับคั้นสดๆมาเลย
ขันสดนี่ครับด้ามนะครับน้ำยูสุขันสดนะครับอุ้ยกลิ่นหอมมากอ่ะ โอ้โหเฮ้ยความหอมความเปรี้ยวมันต่างกันเลยนะอืมสดชื่นมากร้านนี้นะครับผมเป็นร้านโอมากาเสะแท้ๆเลยเขาใช้วัตถุดิบประมูลนะครับแบบเชฟคุณปู่จิโร่นะครับใครที่ติดตามผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ซูชินะเชฟคุณปู่จิโร่นี่คือ the best เปิดมาทั้งหมดกี่ปีนะครับเชฟ
ถ้าเวลาทั้งหมดก็แปดปีแล้วครับตอนนี้ครับ
แปดปี นี่แม่น้องยอดแม่น้องยอดพาแม่น้องยอดมาทานด้วยนะครับ
เอ่อเดี๋ยวเมนูแรกที่จะเสิร์ฟนะครับเรียกว่าจุนไสครับยอดอ่อนของใบบัวญี่ปุ่นนะครับอุดมไปด้วยสารอาหารมากๆนะครับมันคือยาอายุวัฒนะดีๆนี่เองเลยนะฮะเสิร์ฟคู่กับซุปกระดูกปลาที่เราเคี่ยวมาเป็นพิเศษก็จะสดชื่นเป็นตัวเปิดต่อมรับรสคนญี่ปุ่นจะชอบกันมากเลยครับทานกันแบบตอนเช้าๆก่อนออกไปทำงาน
อารมณ์เหมือนเอ็มร้อยห้าสิบนะฮะ
<laughs> คล้ายๆกันนะ
เฮ้ย โอ้หอมน้ำซุปปลาใช่ไหมครับอืมสดชื่นนะผมคอร์สนี้มีทั้งหมดกี่คำมีอะไรบ้างครับผม
สิบหก รายการนะครับ มีอะไรบ้างต้องลุ้นครับ เพราะว่าแต่ละวันเสิร์ฟไม่เหมือนกัน ทางร้านเราเสิร์ฟเป็นวัตถุดิบตามฤดูกาลครับ อีกหนึ่งรายการที่ค่อนข้าง special ครับ อันนี้คือเอนซุยอุนิครับ เป็นหอยเม่นที่แกะสดๆนะครับ แล้วก็แช่ในน้ำทะเลจากแหล่งกำเนิดของเขามาเลยนะครับ รสชาติเหมือนกับตอนแกะออกมาจากเปลือกเลย แล้วก็ช่วงนี้จะเริ่มหายากแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นล็อตท้ายๆของฤดูกาลนะครับ
อืม
ต้องรอไปอีกปลายปีถึงจะมาอีกทีครับ อันนี้ทานคำเดียวเลยครับ
มาครับผมคำเดียวอร่อยที่สุดนะฮะเอ็นซุยอูนิ อืมไม่อยากกลืนเลยครับหวานอูนิและเค็มๆของน้ำทะเลครับทุกคนคือแบบกินแล้วเราหลับตานะเราเหมือนเรานั่งอยู่ริมชายหาดจริงๆเหมือนเราว่ายน้ำอยู่แล้วน้ำทะเลเข้าปากพร้อมกับอูนิอย่างนั้นเลยครับทุกคน สุดยอดครับเชฟ
อันนี้เป็น lobster ที่เราสั่งมาพิเศษจาก ยู เอส เอ นะครับ เราจะนำมาทำสามรายการด้วยกันนะครับ รายการแรกคือไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น lobster ตัวนี้จะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนครับ เพราะว่าเราเอา lobster ทั้งตัวนะครับ สกัดออกมาเป็นน้ำสต๊อก แล้วค่อยเอามาทำเป็นไข่ตุ๋น
อุ้ยไข่ตุ๋นคือแบบเด้งมากอ่ะดูดิอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับเชฟคำเดียวอ๋อค่อยๆทานได้
ร้อนนิดนึงครับ
<laughs> คือข้างบนเนี้ยจะมีน้ำซุปเคลือบอยู่นะครับทุกคนแล้วข้างล่างนี่เป็นไข่ตุ๋นส่วนด้านบนเนี้ยเนื้อ lobster จาก ยู เอส เอ โอ้ lobster อุ้ยน้ำซุปหอมมากกลมกล่อมโอ้โหเชฟน่ามาเป็นหม้อเอาจริงๆ <laughs> โอ้โหดูเนื้อไข่ตุ๋นดิ อืมอารมณ์เหมือนเรากินวุ้น lobster อะเพราะมันละลายในปากเลยแล้วคือไข่ตุ๋นเนียนมาก โอ้โหยิ่งกินยิ่งหอมเฮ้ยหอมมากปลาครับทั้งเนื้อทั้งไข่ตุ๋นนะผม อืม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการใน lobster series ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อ lobster ส่วนที่ใหญ่ที่สุดและก็แน่นที่สุดก็คือส่วนกลางลำตัวนะครับ ทำการเซียที่ฝั่งที่เป็นสีแดงนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้กลิ่นหอมๆมาฟุ้งขึ้นมา
อันนี้คือซอสที่เคี่ยวจากหัวของ lobster นะครับ
อารมณ์จะคล้ายๆกับมันหัวกุ้งเวลาเราไปอยุธยาแต่ว่าจะข้นกว่าและก็หอมกว่า
อืม โอ้แล้ว top ต่อด้วยคาเวียร์นะครับนี่ฮะมีทองนะครับผมทุกคนทองคำเปลวนะฮะ
ครับ เป็น food grade นะครับอันนี้
อันนี้เชฟบอกว่าไม่ใช่จากหลวงพ่อโสธรนะฮะ นี่นี่ครับผมได้มานะฮะกับ lobster เป็นส่วนที่เนื้อเยอะที่สุดและแน่นที่สุด
พยายามกวาดซอสให้เยอะที่สุดและทานคำเดียวเลยครับ
ได้ครับเชฟคำเดียวแล้วครับปาดซอสขึ้นมาเยอะที่สุดนะ อืมโอ้เกือบมันแล้วหวานเป็นหวานของเนื้อ lobster นะถ้าผมอยู่บ้านนี่คือผมเนี่ยปาดแล้วนะเนี่ยเชฟมีช้อนไอติมไหมฮะ อืมละมุนมากอะ
อันนี้เป็นกล้าม lobster ครับที่เนื้อแน่นๆเลยนะครับ อันนี้สดๆเลยครับ
เล็กยาวกับใหญ่สั้นนะครับทุกคน
<laughs>
ได้มาครับผมอันนี้คือเป็นก้ามปู lobster เป็นก้าม lobster ที่ใหญ่เท่าน่องไก่ครับทุกคนชุบแป้งทอดธรรมดานะครับคำแรกนะครับเชฟบอกว่ากัดเปล่าๆกันเลย อืมดูเนื้ออืมผมเพิ่งเคยกิน lobster ทอดแล้วแบบเนื้อฉ่ำขนาดนี้มาก่อนแน่นเป็นเนื้อ lobster ที่สดจริงๆครับผมความแน่นของเนื้อ lobster มันคล้ายๆน่องไก่เลยครับเชฟแต่มีความนุ่มกว่ามาคำต่อไปเชฟบอกว่าให้บีบมะนาวนะครับมาครับบีบมะนาวลงไปครับแล้วก็กินเลยครับผม ฮะ อืมอร่อยนี่ครับเนื้อข้างในมันมีอยู่นะครับนี่
รายการถัดมานะครับ อันนี้เป็นโซเมงคาเวียร์นะครับ ไปบ่มในน้ำซุปเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ top ด้วยคาเวียร์สีเหลืองๆที่ใส่อยู่อันนี้ไข่ของปลาเท้านะครับ อันนี้
อันนี้เชฟบอกว่าถ้าคำเดียวจะอร่อยมากตามคำขอของเชฟครับ อืมเว้ยพอมันกัดโดนคาเวียร์กับไข่ปลาเท้านะมันป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บในปากเฮ้ยปรับรสชาติเชฟกำลังขูดส้มยูสุใช่ไหมครับเชฟ
ครับ อันนี้ผิวส้มยูสุนะครับ
อันนี้เนี่ยเชฟบอกว่าเป็นหูฉลามนะครับปกติเขาจะตุ๋นยาจีนแต่อันนี้เขาเรียกว่าเรียก
ตุนดาชิครับ
ตุ๋นดาชินะครับผมเป็นตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแบบนี้ครับผมมาฮะตักอันนี้ก่อนดูดิฮะอันนี้คือหูฉลามนะครับไปครับผมกลิ่นหอมมาก อ่าอุ้ย
อันนี้เรียกว่า Jamón Ibérico ham นะครับ เป็นแฮมที่ทำจากหมูดำสเปนแท้ๆ ผสมกับหมูดำสเปนแท้ๆนะครับ ซึ่งเลี้ยงบนที่ราบสูง แล้วก็ให้ทานแต่ลูกโอ๊กแล้วก็ลูกสนอ่อนๆนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเกรดที่บ่มนานเป็นพิเศษนะครับ นี่บ่มสี่ปีขึ้นไป พอบ่มสี่ปีขึ้นไปจะได้ฉลากสีดำแบบนี้นะครับ
อืม
อันนี้คือหายากมากนะครับ เพราะว่าปกติในตลาดเนี่ยจะบ่มกันอยู่แค่สองปีสามปีนะครับ พอบ่มสี่ปีปั๊บรสชาติจะเข้มขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ หายากมากจริงในแต่ละอนูของเนื้อเนี่ยมันจะเหมือนกับชีสเลย
อืม อืมขานี้ตกเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ก็ ขานี่เป็นแสนนะ
โอ้ขาหมูดำเป็นแสนนะครับทุกคน Iberico ham นะครับจากขาหมูบ่มสี่ปีที่มีราคาแสนกว่าบาทนะฮะ อืมหอมหอมเค็มเค็มต่อไปครับผมคำนี้ครับทุกอย่างพร้อมกัน เชฟบอก the best ครับผม อืม หวานเค็มละมุนบอกเลยครับทุกเมนูที่ผมกินวันนี้นะไม่อยากเกินเลยจริงๆ
แล้วก็ที่ฝนวาซาบิของทางร้านเรานะครับ อันนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะครับ อันนี้ อันนี้ได้มาจากคนญี่ปุ่นที่ฟาร์มวาซาบิเขาให้มาเลยครับอันนี้
อืม
คือเขาจะเป็นสแตนเลสนะครับ เสร็จแล้วก็เอาหนังของปลาฉลามนะครับไปเข้าเครื่อง
อ๋อ
สาม ดี สแกน เสร็จแล้วเอาความเป็นหนังฉลามเนี่ยมาปริ้นลงไปบนสแตนเลส เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะได้คุณสมบัติของหนังฉลามโดยที่ความคมไม่หายไปเลยนะครับ แล้วก็พอฝนวาซาบิออกมาเนี่ยเซลล์จะไม่แตก
ครับ
วาซาบิจะไม่เผ็ดเลย
อ๋อ
จะหอม
อ๋อ
แล้วก็จะหวานที่จะเสิร์ฟอันนี้เป็นอากามิทรัฟเฟิลสึเกะ ก็คือเป็นเนื้อแดงที่คุณแบงกิตัดเมื่อตอนก่อนเริ่มคอร์สนะครับ
ครับ อ๋ออันนี้นี่เองนะครับผม
ใช่ครับ แล้วเรานำไปบ่มกับโชยุที่ผสมกับทรัฟเฟิล เพราะฉะนั้นเนี่ยทานเข้าไปจะเป็นรสชาติฟิวชั่นที่นุ่มความเข้มข้นของอากามิจะมาครบ แต่ก็จะมีความฟุ้งๆของทรัฟเฟิลแฝงเข้ามาด้วยครับ
นี่ครับผมนี่คือหัวเห็ดทัฟเฟิลนะครับทุกคน
ครับ
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะฮะหอมหอมจริงฮะผมได้กลิ่นนานแล้วนะคือเชฟมาวางนานแล้วใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อถึงว่าแล้วผมได้กลิ่นเอ๊ะยังไม่มีเมนูทัฟเฟิลมาเลยนะแต่ทำไมกลิ่นทัฟเฟิลมาแล้วอะนี่คือเห็ดทัฟเฟิลนะครับฝนลงไปแบบนี้เลยอะ ผมนึกว่าจะใส่เป็นแบบว่าเป็นฝอยๆนิดเดียวนะนี่คือแบบเห็ดทัฟเฟิลเน้นๆนะครับทุกคนคำนี้ฮะ
ปริมาณต้องถึงถึงจะอร่อย
อ๋อครับเชฟปริมาณต้องถึงนะฮะผมขอสูตรกินก่อนเพิ่งเคยได้กินเนื้อทัฟเฟิลแบบนี้กลิ่นหอมมากอะ โอ้อืมต่างจากอันที่เป็นผงๆหรือว่าเป็นกลิ่นที่ผมเคยกินนะ อันนี้จะหอมละมุนกว่า
คือที่ร้านเราอะครับขายคอร์สโอมากาเสะที่ราคาแพงที่สุดเป็นเจ้าแรก
อ๋อครับเชฟ
<laughs> มีช่วงหนึ่งเราเราไปไปเที่ยวที่ปารีสกันค่อนข้างบ่อยครับแล้วก็เจอว่ารสชาติของทางฝั่งนั้นเนี่ยมันมีวัตถุดิบที่แบบน่าสนใจเยอะแล้วก็
อ๋อ
พอมาผนวกกับฝั่งญี่ปุ่นที่เราก็ไปบ่อยเหมือนกัน
ครับ
เราอยากจะรังสรรค์อะไรออกมาที่แบบว่าให้ลูกค้าได้แบบฟินทั้งสองฝั่ง
อืม
ผสมกันครับจนออกมาเป็นคอร์สนี้ครับแล้วก็เลยเลยทำขึ้นมาซึ่งวัตถุดิบราคาค่อนข้างสูง <laughs> ก็
ใช่ครับเชฟ
ราคาคอร์สก็เลยสูงแล้วก็ลูกค้าก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะตลอดหกปีที่ทำมาเนี่ยครับ
ครับ ครับ ครับผม ถึงจะเป็นคอร์สที่ราคาสูงนะครับ แต่ผมว่าคุ้มค่ามากๆนะครับทุกคน อันนี้คือโอโทโร่ลมควันนะครับผม
โอโทโร่ที่คุณแบงกิตัดมาตอนต้นเนี่ยแหละครับ
อ๋อ นี่ครับโอโทโร่ฝีมือผมเองครับผม
ครับโอโทโร่นำมาลมควันไม้ซากุระนะครับคือการที่เราลมควันปั๊บจะทำให้ยางไม้ระเหยมาเคลือบวัตถุดิบ
อ๋อ
แล้วทีนี้พอทานเข้าไปเนี่ยมันจะแบบได้รับความหนึบขึ้น
ครับ
หอมขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นครับอันนี้คือเกลือเกล็ดหิมะครับ
อืม นี่ครับผม โอโทโร่ลมควันครับผม ไป มาฮะ อืม โอ้โห เนื้อละมุนมาก ละลายในปาก มัน หวาน เค็ม เกลือหิมะ มันตัดด้วยกันได้ดีมาก ไม่เลี่ยนเลยครับทุกคน มันแทรกเยอะก็จริงแต่ว่าไม่เลี่ยนเลย โห หวานนี่คือหวานเนื้อทูน่านะ แล้วก็หอมมาก หอมตัวไม้ซากุระมากอะสุดยอดแล้วผมเป็นไงฮะ ฝีมือผมแล่เอง อร่อยมาก
ถัดมานะครับอันนี้จะเป็นกุ้งจากอิตาลีนะครับอันนี้เรียกว่าแกมโบโลลอสโซมาซาล่านะครับเป็นกุ้งที่อยู่ในอ่าวเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับแล้วก็อยู่ติดกับเกาะซิซิลีนะครับรสชาติจะไม่เหมือนกุ้งหวานที่เคยทานมาเลยครับไม่เหมือนโบตันไม่เหมือนอามะมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาเราปั้นเป็นซูชิเนี่ยเราจะใช้ข้าวซูชิไปผสมกับมันหัวกุ้ง
อ๋อ โอ้ ครับ
แล้วก็ปั้นออกมามันจะเหมือนกับได้ทานกุ้งเข้าไปทั้งตัวเลย
อ๋อ ครับซูชิอิตาลีใช่ไหมครับเชฟ
ครับ <laughs> ซูชิอิตาลี
ซูชิอิตาลีนะครับทุกคน
วัตถุดิบมาจากฝั่งอิตาลี
ปกตินี่คือผมชอบพูดเล่นๆกันนะ วัตถุดิบจากทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับผม กุ้งตัวใหญ่มากอะและที่สำคัญคือของข้าวซูชินะครับผม เป็นข้าวคลุกมันหัวกุ้งด้วย กลิ่นหอมมากเชฟ อืม โห ข้าวก็มัน เนื้อกุ้งก็หวานเข้ากันมาก เหมือนกินกุ้งทั้งตัว
อันนี้เป็นหอยเป๋าฮื้อนะครับที่นำไปซูวีประมาณสิบชั่วโมงนะครับ
โอ้
จนเนื้อนุ่มมากเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีซอสที่ทำจากตับของเขา นำมาเสิร์ฟคู่ด้วยกัน
อ๋อ นี่คือคำเดียวเลยครับเชฟ
อันนี้ก็จะแยกทานเนื้อก่อนคำนึงอีกอันนึงค่อยผสมหมดเลยก็ได้ครับแต่แต่ต้องคลุกก่อนครับถึงจะอร่อย
หอยเป๋าฮื้อนะครับผม ที่ คลุกเคล้ากับซอสตับของเป๋าฮื้อ อืม กรึบๆมากครับเชฟ โอ้โห มันแล้วก็ละมุนมาก บอกไม่ถูก บอกได้คำเดียวว่าอร่อยครับผม อูไม
คุณแบงกิสนใจเล่นอีกไหม
ได้ครับของทอดเหรอฮะ
ครับจะจะมีการราดน้ำมัน
ได้ครับเชฟมาผมชอบครับ
ครับ
มาครับราดน้ำมันลงเลยเนาะ
ก็คือ ครับราดราดราดทีละกระบวน อันนี้คืออามาไดครับ
อามาไดนะครับผมอ๋อดูดิฮะสังเกตนะครับหนังปลาเนี่ยเกล็ดของปลานะครับเวลาโดนน้ำมันร้อนๆเนี่ย มันจะฟูขึ้นอย่างนี้เลยดูดิ
พอแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเชฟสุดยอดมากเรียบร้อยครับได้มาแล้วฮะนี่ครับผมเชฟบอกว่าวิธีนี้นะครับเป็นกรรมวิธีสมัยโบราณนะครับผมที่ใช้น้ำมันร้อนๆเนี่ยราดเกล็ดปลาเลยอามาไดนะครับผมแบบไม่ขอดเกล็ดนะครับทุกคนมาครับคำแรกนะครับไม่บีบมะนาวฮะ
ครับ
โอ้ยกรอบฟูครับแล้วเบาต่อไปครับมะนาวครับผมไปครับ เออ มาฮะ โอ้โหปลานี้หวานมันมากเนื้อมันจะมันๆหน่อย
อันนี้คือปลากินกิครับ ปลากินกิจะเป็นปลาน้ำลึกที่ราคาแพงมากครับข้างในจะเป็นไข่ปลาเมนไทโกะครับจะรสชาติไม่ไม่แรงมากครับโดยชูรสชาติของเนื้อปลาขึ้นมาโดยไม่กลบรสชาติเนื้อปลาครับ
ข้างใน ครับผมมาครับเชฟบอกคำเดียวหมดนะครับชิ้นนี้ เฮ้ยเนื้อปลาแบบหนึบมากหนึบหวานมันเค็ม
ถัดมาเดี๋ยวจะเป็น signature ของทางร้านนะครับอันนี้จะเรียกว่าเมรุโตะด้งจะเป็นการนำเอาส่วนผสมที่จี๊ดจ๊าดเข้มข้นที่สุดมารวมด้วยกันครับแล้วก็อันนี้เป็นโอโทโร่ครับนำไปสับนะครับรวมกับเครื่องเทศญี่ปุ่นต่างๆอิคุระเกรดพิเศษนะครับปกติเนี่ยอิคุระทั่วๆไปมันจะออกเค็มๆนิดนึงไม่ค่อยกรอบนะฮะแต่อันนี้จะกรอบเด้งหวานแล้วก็เดี๋ยวจะมีเห็ดทรัฟเฟิลด้วยนะครับ
ทัฟเฟิลอีกแล้วมาครับนี่คือเมนู signature ของที่ร้านนะครับผมเมรุโตะด้งนะครับผมนี่ด้านล่างเป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีเป็นอ๋อโอโทโร่สับสมุนไพรญี่ปุ่นมีอิคุระเกรดพิเศษด้านบนนะครับผมพิเศษคือ top ด้วยเห็ดทัฟเฟิลนะครับเป็นเนื้อเห็ดทัฟเฟิลเน้นๆกับอูนิครับผมทุกคนเหมือนเดิมครับผมเชฟบอกว่าให้คนทุกอย่างนั้นเข้ากันก่อนแล้วค่อยกินนะฮะคลุกเลยนะ มาครับผม นี่ฮะคำนี้ครับผมโอ้ยกลิ่นทัฟเฟิลแรงมากคือกลิ่นหอมมากอ่ะโหหอมถึงแกนสมองก็บอกเลย อืมหอมหวานมันเค็ม
Combination นี้เสิร์ฟมาแปดปีลูกค้ายังติดใจใช่ไหมครับ
นะฮะใช่อันนี้คือ the best เลยครับผมหมอลูกค้าเคยเอาออกไปแล้วรอบนึงแต่ลูกค้า
ครับ
request กลับมาอีกโอ้โหคือความหอมของของวัตถุดิบทุกอย่างทั้งอิกุระทั้งโอโทโร่นะครับผมทั้งอูนิแล้วก็เห็ดทัฟเฟิล อืม ละมุนมาก
รายการสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ซุปแล้วนะครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นอูนิ bread คือเราจะเลือกขนมปังเกรดพิเศษจากฝรั่งเศสมาเลยนะครับอันนี้
ครับผม
แล้วก็นำไปอบให้กรอบๆนะครับ
อืม
แล้วก็จะ top ด้วยอูนิเพียวๆอย่างนั้นเลยครับแล้วทานเป็นตัวปิดท้ายคล้ายๆขนมหวานเลยอร่อยมาก
โอ้ มาครับผมเมนูนี้อูนิ bread นะครับผมข้างล่างนี่เป็นขนมปังจากฝรั่งเศสอบกรอบๆนะครับ top ด้วยอูนิล้วนๆนะครับไปไม่อยากกลืนเลยครับเนี้ยบอกเลย อืม อืมเชฟเฮ้ยเป็นเมนูที่ละมุนมากอูนิเน้นๆความหวานอ่ะหอมขนมปังแล้วก็มันมันกรอบแบบเบานะเชฟนะกรอบแบบละลายไปเลยขนมปังครับผมมันไม่ได้กรอบแข็งนะขนมปังผมทำใจไว้แล้วมันจะแบบกรอบๆเป็นแครกเกอร์แบบวบอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบกรอบแล้วแบบยวบเป็นสำลีเลยอ่ะ เฮ้ยกลิ่นหอมมากซุปกระดูกปลานะครับอันนี้ไอ้เม็ดกลมๆนี่คืออะไรนะครับเชฟ
อันนี้เรียกว่าเกนไมครับเป็นข้าวหอม
ข้าวพองญี่ปุ่นนะฮะ อืมหวานหอมอมเปรี้ยวนะครับอันนี้ อร่อย สดชื่นมาก ต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายใช่ไหมครับเชฟ ของหวานนะครับผมเมนูที่รอคอยนะครับ เป็นอ่าไอศครีมยูสุ
ใช่ครับไอศครีมยูสุแล้วก็องุ่นชิเนมัสแคต
เชฟบอกว่าช่วงนี้เป็นต้นฤดูด้วย
ใช่ครับเพิ่งมาเลยครับ
เพิ่งมานะครับผมสดๆจากต้นเลยใช่ไหมครับเชฟ
ครับของไทยเนี่ยเราจะทานไปทั้งเปลือกเลยใช่ไหมฮะแต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะฉีกเปลือกออกก่อน
ครับผม
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดทานไปข้างในเลยเนี่ยมันจะหวานกว่า
อารมณ์เหมือนเนื้อแบบเกล็ดหิมะใช่ไหมครับเชฟแบบนี้
ครับ
มาครับผม อืมสดชื่นมาก อืม โหสดชื่นครับผมบอกเลย อร่อยครับ อืมอร่อยมาก องุ่นนะครับผม เชฟได้ปอกเปลือกมาครึ่งนึงนะครับ อืม อืมรสชาติต่างกันแบบมีเปลือกมันจะแบบออกแบบว่าฝาดๆนิดนึง มันจะไม่หวานจัด แต่ถ้าเกิดว่าปอกเปลือกปุ๊บเนี่ย ความหวานจะเข้ามาทันทีเลย แบบไม่ผ่านเปลือก เฮ้ยผมว่าแบบปอกเปลือกอร่อยครับผม ใช่แบบปอกเปลือกอร่อยดูดิฮะ เนื้อเน้นๆครับผม มาฮะ เป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ที่ควรมาลองครับผม เด็ดมาก อร่อยจริงครับผมไปหนึ่งฮะ เย็นขึ้นสมอง กินเยอะไปหน่อยเมื่อกี้นี้ จะบอกว่านี่เป็นการกลับมากินโอมากาเสะในรอบ สอง ปีนะครับเชฟ คือผมไม่ได้กินมาน่าจะ สอง ปีแล้วแหละ คือเมื่อก่อนถ้าเกิดเป็นคอร์สแบบโอมากาเสะทั่วไปมีแต่ซูชิ ซูชิยังต่ำก็ หก เจ็ด แปด คำแล้วอะแต่นี่คือหลากหลายครับผม รวมวัตถุดิบจากเอเชียยุโรปอเมริกาแถม ยังมาจากทะเลแถบเมดิเตอร์เรเนียนด้วย ใครอยากมาทานนะครับผม อาคาร
สาทรการ์เด้นครับ
ครับผม
ร้านของเราอยู่ที่อาคารสาทรการ์เด้นนะครับที่ล็อบบี้เลยนะครับอยู่ที่ตึกสองนะครับมีร้านอยู่ร้านเดียวเลยครับหาไม่ยากครับ
ร้านเดียว ครับผมมากันได้ครับผมคุ้มค่าคุ้มราคานะฮะนี่แม่น้องยอดติดใจนะครับผม โอเคผมขอบคุณมากครับผมเชฟนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากครับผมติดตามมานานนะครับผมไม่ในที่สุดผมก็มีโอกาสได้มากินนะครับฝีมือเชฟอาร์มนะครับผมสุดยอดมากนะฮะขอบคุณมากครับผมเชฟขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ที่ให้เกียรติผมมาแล่ทูน่า bluefin ด้วย
ครับ
<laughs> ไม่คิดว่าจะได้แล่นะครับผมขอบคุณมากครับผมอร่อยมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับมากันได้ครับผมสุดยอดมากฮะ